สวัสดีครับนี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 24 เมษายน วันนี้มาช้านิดนึง สาเหตุที่มาช้าเพราะว่าหงแดงต้องตอบคำถาม FC ที่กรุณาทักเข้ามาเยอะเหลือเกิน ไม่ตอบไม่ได้ หงแดงยกให้ FC ที่ทักเข้ามาที่ถามเข้ามาเนี่ย เป็นเบอร์หนึ่งเลย เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง ที่คอยเป็นกระจกส่องให้เราได้พัฒนาตัวเอง วันนี้ถามว่ามวยไทยเจ็ดสีโดยเฉพาะคู่เอก อาจารย์หงแดงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นสังคมโซเชียล ทักถามเข้ามาเยอะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน ก่อนอื่นนะ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามให้หน่อย ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำมา ทำไมต้องพูดอย่างนี้พูดตรงๆเลย รายได้ของหงแดง เกิดจาก YouTube นะกรุณาขายโฆษณาให้แล้วแบ่งรายได้จากค่าโฆษณา มาให้หงแดง นี่คือรายได้หลัก FC ได้ทราบข้อมูลดีๆ ฟอร์มมวย อาวุธมวย แล้วสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการต่อสู้ได้ ข้อมูลเหล่านี้ ถูกนำเสนอในรูปแบบของ commentator บทวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นรายได้หลักจึงมาจาก YouTube ขายโฆษณาให้ หงแดงไม่ใช่มวยหู ไม่ใช่ลายพักยก เพราะฉะนั้น หงแดงไม่มีรายได้จาก 2-3 อย่างนี้ รายได้จึงมาจาก YouTube เพราะฉะนั้นการที่สมาชิก FC เข้ามาดู ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนหงแดง สนับสนุนวิถีทางการทำงานของหงแดง อีกรูปแบบหนึ่ง วันนี้ขอตอบคำถาม FC ก่อนเข้าควันหลงมวยไทยเจ็ดสี คุณเหยี่ยวเวหาบอกว่า ผมโดนเพชรนำชัยหูอื้อเลย อยากจะบอกเหยี่ยวเวหาว่านะ หงแดงทำ ตามรอยเซียน ถ้าคุณเหยี่ยวเวหาว่าง หงแดงไลฟ์สดตามรอยเซียนเนี่ย เข้ามาดูนิดนึง ตามรอยเซียนนี่ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลย ก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก30 นาที FC จะได้ทราบว่า ในบรรดากูรูเมืองไทยเซียนมวยในเมืองไทยเนี่ย เขาอยู่ตัวไหน เขาให้ตัวไหน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีเยี่ยมก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก30 นาที เข้ามาดูนิดนึง หงแดงไม่ได้สกรีนให้นะเซียนมวยเขา เซียนมวยหรือครูเล่ามายังไง หงแดงสื่อสารต่อ พัฒนาขอบคุณข้อมูลดีๆขอบคุณครับ สิริชาสวัสดีครับหลวงพี่ บังเลิศขอบคุณครับ สักกริตเก่งมากครับพอได้ สวิง หงแดงเพชรนำชัยตัวเล็กใช่วันนี้เพชรนำชัยมาตัวเล็กกว่า แต่ขณะที่มาตัวเล็ก ปี 6465 เคลื่อนไหวตลอดคู่ต่อสู้หายไปร่วม2 ปีอ่ะ A9 Pro ชอบมากครับ บรรศักดิ์พโลเจ๊กคานหักตั้งแต่คู่แรกโอ้โห วันนี้ขอบอกว่าบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงเข้า2คู่ เข้าคู่2คู่3ส่วนคู่1และคู่เอกพลาด สุพจน์ทองศรีเยี่ยมครับขอบคุณครับ บุญทศ กำแพงเพชรชัดเจนโอ้โห FC จากกำแพงเพชรขอบคุณมากๆครับ มอฮัมหมัดแดงนุ้ย FC จากสตูล สวัสดีครับในหัว สะอาดข้าว สะอาดนะ ข้าวสามดวงชอบครับ พี่ชัย บุราครช่อง7กรรมการชอบมวยเดินแต่วรพลแพ้ สมใจ ใจงามขอเน้นๆไมตรียาย่อ ตามครับขอบคุณครับขจัดปานุมัติตามครับ ทิติพรตีโพคาชอบครับ ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปีกดไลค์กดแชร์ตั้งแต่คนที่6โอ้โหขอบคุณมาก อุทัยสุขยางกูลอาจารย์ให้ข้อมูลละเอียด ไม่แอบแฝง ถูกต้องครับ commentator นะ commentator ที่ทำงานโดยที่ ไม่มีแพลตฟอร์มของมวยหูเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีแพลตฟอร์มของมวยลายพักยกเข้ามาเกี่ยวข้อง นำเสนอข้อมูลแบบตรงไปตรงมาไม่มีลับลวงพราง ถือว่าเป็นหนึ่งแนวคิด ที่ commentator ไม่ว่าในเมืองไทยไม่ว่าต่างประเทศ ข้อมูลที่ออกไปเนี่ย ต้องไม่ลับลวงพรางตรงไปตรงมา FC สามารถบริโภคได้นำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้ มาถึงควันหลงคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งเพชรนำชัยเจอเดวิด ถ้า FC ได้ติดตามนะ ตามรอยเซียน เพชรนำชัยนี่ได้อัดฉีดจากเจี๊ยบรามอินทรานะเบื้องต้นเลย 40,000 ขณะที่เดวิดเนี่ย หายจากสังเวียนมวยไทยไปกว่า2 ปี เป็นมวยอาวุธดีนะซ้ายหน้าดี หลักเหลี่ยมดีกระดูกมวยดี ขณะที่เพชรนำชัยเนี่ยเคลื่อนไหวตลอด มวยคู่นี้ คุณเอกปัตตานีนะขอเอ่ยชื่อพี่เอกหน่อย พี่เอกบอกว่าให้อยู่เดวิด พี่เอกมองว่าเดวิดเนี่ยเก๋ากระดูกมวยดีกว่า วันนี้ถ้าไม่ยุบไม่ย่น จากการหายไป2 ปีเนี่ย ยาวๆไปเนี่ย 4-5 เอาตัวรอดได้ จะชนะในที่สุด นี่ถึงบอกว่า FC ว่างนะประมาณบ่าย 2 โมงเข้ามาดูหงแดงไลฟ์สดตามรอยเซียนจะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง วันนี้จริงๆอย่างที่ หงแดงเคยพูดให้ฟัง วันนี้นะ เดวิดไม่มียุบไม่มีย่น ขณะที่คู่ต่อสู้พยายามเดินเข้าหานะ วันนี้เพชรนำชัยเดินช้าไปนิดนึง อาวุธนำก็ไม่มีจะเข้าไปเกาะไปเกี่ยว ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่าเดวิดเนี่ยหลักเหลี่ยมเขาดี เลดเปิดขึ้นมานี่เพชรนำชัยต่อแพงด้วยนะ สาเหตุที่ต่อแพงเพราะว่า ได้เคลื่อนไหวตลอดนะเดวิดหายไป2 ปี เซียนเขามองอยู่ตรงนี้มองว่าเดวิดยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ เพชรนำชัยก็เจอโจทย์ยาก วันนี้เดวิดยืนได้ มาที่คู่สอง คู่สองธนชาติเจอคัมแบ็กธนชาติเคยชนะมานะเตะน็อกที่เชียงรายยกสอง วันนั้นตกลงกันที่123ธนชาติมาไม่ลดเลย ต่อยที่128วันนี้ล้างตากันอีกครั้งหนึ่ง กูรูผู้รู้มวยไทยเจ็ดสีนะบอกว่า คัมแบ็กเนี่ย อาวุธดีสรีระดีนะ วันนี้นอกเบียดในนี่เหลื่อม วันนี้คัมแบ็กต่อยดีมากๆลูกถีบทำลายจังหวะแข้งซ้าย ขวาหน้านี่ออกได้ดี วันนี้ธนชาติหาไม่เจอเลย ตัวเล็กกว่าด้วย วันนี้คัมแบ็กต่อสบายมาก แล้วก็ไปโลดเลย คัมแบ็กเนี่ย ถือว่าเป็นมวยรักมวยชอบของหงแดง คู่แรกนะเพชรนำชัยพลาดแล้ว วันนี้คัมแบ็ก มากู้หน้าให้หงแดงนิดหนึ่ง มาถึงรองคู่เอกเพชรรุ่งเจอประกายเพชร วันนี้เห็นใจประกายเพชรนะวันนี้มาเล็กกว่าทุกสัดส่วน สั้นกว่าเล็กกว่า บูดูดันเพชรรุ่งนี่เป็นมวยระดับแถวหน้าเลยนะ อาวุธดี IQ ดี ดักบวกหมัดบวกศอก วันนี้ประกายเพชรโดนเยอะมากโดนนับด้วยโดนศอกแตกด้วย โอ้ปัญหาเยอะไปหมด สุดท้ายเพชรรุ่งนัดต่อยประคอง วันนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัย สุดท้าย ชนะ ประกายเพชรแบบขาดลอยเลย ต้อนรับประกายเพชรกลับมาช่อง7ในรอบ10 ปี มาถึงมวยคู่เอก FC ทักเข้ามาเยอะเหลือเกินมวยคู่เอกมันเป็นยังไงอาจารย์หงแดง มวยคู่เอก ความคิดของหงแดงนะ ความคิดออกได้3หน้า ยอดวิทยามีโอกาสชนะเสมอแพ้ เช่นเดียวกันกับวรพล วันนี้ขอบอกว่าวรพลทำได้ดีมากๆนะ โดยเฉพาะยก4แต่การต่อยดียก4อ่ะ มันก็ไม่ได้การันตีว่า คุณจะได้รับการชูมือ มวยคู่นี้ นอกนะยอดวิทยาก็ประคองตัววางแข้งขวา แทงในสู้ วางแข้งขวาสู้วางแข้งขวาสู้ ตลอดการชกทั้ง5ยก มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากๆถามบอกยอดวิทยาดูว่า เสียเปรียบไหมเรื่องของอาวุธไม่ได้เสียเปรียบเลย ต่อยง่ายด้วยซ้ำ ถามบอกวันนี้ชัดเจนไหมไม่ชัดเจน วันนี้ยอดวิทยาอาวุธออกไม่ชัดเจนนะ ต่อยง่ายกว่า แต่อาวุธที่ออกไม่ค่อยชัดเจนวันนี้ยอดวิทยา ขวา ดักบวกหมัดขวาดีๆเนี่ย วันนี้มีน้อยไปนิดนึงขณะที่วรพลเดินเข้าหา1 2 3 4 5เนี่ย เดินเข้าทำเดินเข้ากระทำเดินลุยเนี่ย ต่อยได้ทำได้โดยเฉพาะยก4มองว่าชัดเจน ยก4นี่มองว่าชัดเจนนะ ออกลูกหนักลูกชัดเจน วันนี้ทำได้ดีมากๆ แต่แพ้ สาเหตุที่แพ้ กรรมการก็มองได้3มุมนั่นแหละ มองว่ายอดวิทยา ถอยวางแข้งถอยวางแข้งขณะที่วรพล เดินหน้าต่อยหมัดเดินหน้าต่อยหมัดเตะเจาะยางเข่าวงในยก4ทำได้ดีเยี่ยม กรรมการนะมองว่าอาจจะไม่ผ่าน มองว่าไม่ผ่าน แต่ในสายตาของแฟนมวยไทยเจ็ดสี ที่กรุณาทักถามเข้ามาบอกว่าวรพลทำได้ดีเยี่ยมแต่แพ้ หมดยกสุดท้ายวรพลต่อ 3-1 นะ ราคาไม่ได้บ่งบอกว่า วรพลจะชนะ มวยคู่นี้ในสายตาของหงแดง ออกได้3หน้า ชนะเสมอแพ้ เมื่อกรรมการชูมือให้ยอดวิทยาชนะ ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของการตัดสิน ต้องยอมรับ กีฬามีแพ้มีชนะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อาทิตย์หน้านะ1 พฤษภา มวยไทย7สีน่าสนใจมาก ประชาสัมพันธ์หน่อย เดี๋ยวหงแดงจะหล่นบทวิเคราะห์ ทั้ง4คู่เลยที่จะต่อย คู่หนึ่งมวยรอบปูนเสือรอบรอง ชนะเข้าชิงแพ้ชิงที่3ฉลามดำเจอภูมิใจไทย เดี๋ยวจะคุยแบบเข้มๆเลย อาวุธมวยเป็นยังไง การต่อสู้จะออกไปทางไหน คู่สองมวยรอบเพชรสังวานเจอวุฒิกร โอ้โหขอบอกว่า เป็นนักมวยรอบปูนเสือ ที่สรีระใหญ่มากๆแล้ว ปรับเวทนะจาก114ขึ้นมาต่อย116ขอบอกว่าคู่นี้ถูกคู่จริงๆแล้วมาเจอกันส่วนรองคู่เอกเพชรดำเจอ มหามงคล คู่นี้ก็ซีด ลูกผีลูกคนออกใครก็ได้ ส่วนคู่เอกนะ ชิงแชมป์140เฟอร์รารี่ ตะเภาแก้วศิวกรเคยชิงมาแล้ว ไม่ได้ เข็มขัดยังอยู่ที่เดิมวันนี้เป็นคิวของแลมโบ้เล็กตอโยธา เจอกับยอด ET ปตท.ทองทวี ใครชนะได้แชมป์140โอ้โหมันโก้จริงๆแลมโบ้เนี่ยมวยขวาเตะขวาต่อยขวาซ้อมอยู่เบิ้มฮูดินนะ ภายใต้การดูแลของสิทธิศักดิ์ ขณะที่ยอด ET เนี่ยซ้อมอยู่ทีเด็ด99ภายใต้การดูแลของมนใต้ พี่ตีทีเด็ด99เดี๋ยวหงแดงจะหล่นบทวิเคราะห์ พร้อมทัศนะ FC อย่าพลาดการติดตามนะ วันนี้ เวลาหมดหมดเวลา พบกันใหม่ บทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่1พฤษภาคม ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ